สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนอีกแล้วนะคะ ที่ช่องโปรโมชั่น Ford by เนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเนจะพามาชม Next Generation Ford Ranger รุ่น XL Plus คันนี้นะคะ ข้างหลังเนนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาคันนี้อยู่ที่ 709,000 บาท เดี๋ยวพามาชมชุดแต่งกันนะคะ ว่าคันนี้เราแต่งอะไรกันบ้างนะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะเราแต่งนะคะกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบกระจังหน้า FORD สีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ คันนี้ก็ใส่เป็นสกู๊ปนะคะ อันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ วันนี้เรา เลือกเป็นตัวม้าสีแดงเนาะนะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ระหว่างตัวแรดกับตัวม้านะ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะ ใส่ครอบไฟหน้าค่ะนี่ค่ะ อันนี้จะติดตั้งครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำค่ะ พร้อมโลโก้ Ranger ค่ะ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในรุ่น XL Plus เราไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ เราก็ติดตั้งเป็นไฟตัดหมอกนะคะ เพิ่มให้ด้วยนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ถัดมานะคะจะใส่เป็นคิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อเราจะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะ อันนี้นะ ถัดมาค่ะก็เป็น ใส่แม็กนะคะ เปลี่ยนแม็กนะคะ เป็น Offset -18 นะ นี่ค่ะ เป็นยาง AT ค่ะ เป็นยาง All Terrain นะคะ ซีรีส์วันนี้ใส่เป็น 265 60 R18 นะคะ ก็ ดูเต็มซุ้มนะคะ แล้วก็กำลังดีนะคะคันนี้เราไม่ได้ยกนะ นี่ค่ะ นี่เลย ดูด้านข้างกันบ้างนะ บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะ นี่เลย บันไดข้างจากโรงงานค่ะ เป็นบันไดข้างสีดำนะ แล้วก็วันนี้ใส่เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นราวหลังคาด้านบนค่ะ ราวหลังคา แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ ติดฟิล์ม เป็นฟิล์มขนาด 40-60 นะคะ รอบคันนะคะ จะเป็นของ AA Ceramic กับไฮคูนะคะ มีให้เลือก2แบบนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ในรุ่น XL Plus เขาก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้ามมาแล้วนะคะ ใส่ เบ้ากันรอยค่ะ เป็นเบ้ากันรอยสีดำค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมโลโก้สีแดงนะ แล้วก็ใส่เป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์นะคะ วันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าจะให้ตัดเป็นสติกเกอร์ลายไหนแบบไหนนะคะ สามารถออกแบบสติกเกอร์ได้นะคะ แล้วก็ให้ทางเราออกแบบได้นะคะ สำหรับด้านหลังนะคะก็ ใส่เป็น roll bar ค่ะ roll bar จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะ สีดำค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ ครอบไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายก็จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำนะ แบบนี้ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนะคะ ครอบกระบะท้ายนะคะ จะเป็นครอบกระบะท้าย ด้วย งานครอบนะคะ พร้อมกับ โลโก้ FORD นะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นเว้าโลโก้ตรงนี้ไว้นะคะ ในรุ่นนี้เราไม่มีไฟตัดหมอก ไม่มีให้ โทษทีค่ะ ไม่มีกล้องมองหลังนะคะ มาให้นะ แล้วก็คันนี้นะ เราก็ใส่เป็น อันนี้จะเป็นงานติดสติกเกอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นงานสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์จะเป็นสีแดงตรงคำว่า Ranger ด้านหลังนะ แบบนี้เลย ส่วนด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายเราติดตั้งเป็น กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมห่วง โอเมก้าสีแดงเนาะ แล้วคันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะ เราติดเป็นตัว อันนี้จะติด เซ็นเซอร์ค่ะ เป็นเซ็นเซอร์เตือนนะคะ ด้านหลังนะคะ เดิมทีรุ่นนี้จะไม่มีมาให้นะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ เรามีชุดแต่งให้เลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแต่งได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตพาชมภายในรถนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นแคปนะ รุ่น XL Plus นะคะ แคปเปิดได้แบบนี้นะคะ นี่เลย ข้างในกว้างค่ะ เวลาเปิดออกมาก็จะเป็นองศาประมาณนี้ค่ะ ขึ้นลงง่ายนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เบาะแคปนะคะ เป็นเบาะแคปด้านหลังแบบนี้นะคะ ติด อันนี้มันจะไม่ได้มีมาจากโรงงานนะ เรามาใส่เพิ่มเติมนะคะ นี่เขาจะมีลำโพงนะคะ ด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มือเปิดแบบกิ๊บเก๋แบบนี้นะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องวางใส่แก้วน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน สำหรับเบาะนะคะ เบาะเขาก็จะมาเป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าสี ออกเป็นสีดำ ดำเทาแบบนี้เลย ส่วนกุญแจนะคะ จะมีกุญแจให้2ดอกนะคะ อันนี้จะเป็นกุญแจสำรองนะคะ แล้วก็จะมีกุญแจเป็นรีโมทมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ XL Plus นะ นี่ค่ะ ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าออโต้นะคะ มีไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ในรุ่นนี้ค่ะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติม ปุ่มนี้จะเป็นไฟตัดหมอกที่เราติดเพิ่มนะคะ เลือกได้ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะคะ คอนโซลก็จะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นสี ชานมแบบนี้มานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น X ค่ะ แล้วก็สำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงนะคะ กดปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็พร้อม Siri สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนั่นเอง หน้าจอนะคะ อันนี้จะมีหน้าจอเป็น Sync 4A มาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับช่องเสียบ USB นะคะ 2 แบบนะคะ จะเป็น Type C นะคะ กับ USB ค่ะ แล้วก็เกียร์นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 180 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำ ด้านบนจะเป็นออกสีครีมแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ ที่แนะแต่งแล้วก็นำมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งจองรถยนต์นะคะ Ford Ranger นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะสำหรับเนะอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ สนใจแบบไหนชุดแต่งแบบไหนไม่ชอบแบบไหนสั่งได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ